ถ้าเกิดต้นแดงของคุณมีรอยแบบนี้นะครับรอยยางไม้ออกมีรูรอยยางไม้ออกแล้วมีขี้ไม้อยู่แบบนี้ แล้วมีขี้ไม้อยู่แบบนี้นะครับแสดงว่า โดนด้วงเจาะลำต้นเจาะแล้วนะครับคุณจะต้องจัดการก่อนที่ต้นแดงของคุณจะเป็นโพรงข้างใน ตอนนี้เดือนกุมภาพันธ์กำลังจะเข้าเดือนมีนาคมนะครับช่วงนี้ต้องระวังดีๆต้นแดงของคุณอาจจะกลายเป็นไม้ฟืนแทนที่จะได้เสาไม้แดงในอนาคตข้างหน้าต้นนี้ก็ต้นแดงครับเรามาดูกันส่วนใหญ่เขาจะไม่วางไข่สูง
ปีนไหว
นะ วาย
ดูเลยข้างบนเฮ้ย
ต้นนี้มีเจ้าของด้วยนะครับต้นนี้มีเจ้าของด้วย เราก็เดินรอบเลยครับ เราก็เดินรอบต้นแดงเลยนะครับดูว่ามันมีรูไหมหรือว่ามีขี้ไม้ไหมนะครับ ต้นนี้ผ่านนะครับไม่มีนะครับ หลายคนจะถามว่าเรามีวิธีป้องกันไหมวิธีป้องกันยากมากครับถ้าเราจะเอาตาข่ายมาดักแม่เขาเอาไว้ ก็ได้นะครับแต่มันหลายต้นถ้าใครมีน้อยเอาตาข่ายตาข่ายที่เขาวางจับปลาเอามาพันเอาไว้แบบนั้นก็จะได้เหมือนกันครับดักตัวแม่เอาไว้ นี่ก็ต้นแดงนะครับ ต้นนี้ไม่มี ต้นนี้ก็ไม่มีไปดูต้นต่อไปครับ ต้นนี้ก็ไม่มีนะครับพยายาม ช่วงปีที่4ที่5เนี่ย เนื้อไม้มันเริ่มไส้มันเริ่มน้อยแล้วครับมันเริ่มแข็งขึ้นแล้วเขาจะไม่ค่อยมาวางไข่หรอกเขาจะเริ่มวางไข่พวกที่ต้นเล็กๆนะครับปีแรกปีที่2ปีที่3เนี่ยสำรวจทุกปีนะครับช่วงเดือนกุมภามีนาเนี่ยสำรวจทุกปีเลยนะครับมันจะมี ช่วงหน้าฝนที่เขาวางไข่เรามองไม่ค่อยเห็นครับมองยาก ดูต้นนี้ครับ ถ้าเกิดเรารักษาทันนะครับเขาจะเป็นแบบนี้ เขาจะหุ้มเนื้อเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดเรารักษาทันนะเนื้อเขาจะหุ้มเหมือนเดิมแบบนี้ มันก็เป็นโอกาสน้อยที่มันไส้จะเป็นโพรงนะครับคือมันเสียหายมากๆนะครับถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งเอาไว้เนี่ย ถ้าเกิดมันเจาะเป็นโพรงปุ๊บ เจ้าตัว ด้วงเจาะลำต้นเนี่ยมันออกไปปลวกจะเข้ามาแทนครับปลวกมันจะทำรังเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นโพรงเต็มไปหมดไม้เราที่ปลูกมา20 ปี 25 ปีแทนที่จะได้เสาต้นเบลอเนี่ยก็เป็นเสากวงไปซะขนาดนั้นนะครับวิธีการจัดการนะครับที่วันมี2วิธี วิธีแรก เราเขี่ยขี้ไม้ออกแบบนี้นะครับ เขี่ยขี้ไม้ออกแบบนี้มันจะมีรูเขาจะเจาะจากข้างบนลงไปข้างล่างนะครับมีรูแบบนี้ เราเอาสลิงดูดเชื้อราเมทาไลเซียมกับบิวเวอเรียแล้วก็ฉีดเข้าไปนะครับ เจ้าตัวหนอนเนี่ย มันจะโดนเชื้อราพวกนี้ จัดการครับแล้วก็จะตุยในนี้แต่ข้อเสียคือหนอนพวกนี้มันจะเน่าอยู่ข้างในนะครับมันจะไม่แห้งวิธีที่2เอาน้ำส้มควันไม้แบบ 100% นะครับน้ำส้มควันไม้ 100% เลยฉีดเข้าไปนะครับฉีดเข้าไปในนี้ หนอนก็จะตุยเหมือนกันแล้วก็ มันจะฆ่าเชื้อหนอนมันจะไม่เน่านะครับหนอนมันจะไม่เน่ามันจะแห้งตุยไปเฉยๆถ้าใช้น้ำส้มควันไม้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อยากให้ทุกคนน่ะเดินสำรวจสวนนะครับว่าต้นแดงโดยเฉพาะต้นแดงมันจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยทุกปีครับตั้งแต่ปีที่2เป็นต้นไปมันจะมีแบบนี้นะครับของทิศวันเนี่ยปีที่4แล้วก็ยังมีอยู่นะครับเห็นไหม มันจะ เขาจะมาวางไข่ตัวแม่จะมาวางไข่ในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับวางไข่กับต้นเอาไว้แล้วเขาก็จะฟัก เสร็จแล้วก็จะเจาะกินข้างในลงไปข้างล่างเรื่อยๆเรื่อยๆรูข้างในจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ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 จนไปถึงเง่า ถึงเง่าเสร็จเขาจะฟักเป็นตัวแก่นะครับฟักเป็นดักแด้ฟักออกมาจากดักแด้เป็นตัวแก่แล้วก็ออกมานะครับในหน้าฝนช่วงต่อไปเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องเดินสำรวจสวนต้นแดงนะครับเพราะฉะนั้นฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับต้นแดง ฝากกดติดตามทิดวัลทันเกษตรด้วยนะครับเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้แล้วก็การสร้างรายได้จากสวนป่านะครับสวัสดีครับ